ใจเย็นโยม
ใจเย็นมีอะไรก็คุยกัน
เกิดอะไรขึ้นถึงมีถือไม้มาโยม
บอกให้หลีกไป
มันในวัดในวาโยมไม่ได้หรอกนะ
หลีกไป
มันใกล้ไปน้องสิง ใจเย็นโยมมันในวัดในวาเนี่ย
บอกให้หลีกไป ตาถอยทำไมลูกไปข้างนอกก่อน
ทำคุณดีเหรอ
สงสารโยมแม่
ใจเย็นนะโยม
กูบอกให้หลีกไป
มันหลีกไม่ได้มันในวัดในป่า
ในวัดได้มา
ในวัดในป่า ไม่ได้โยมใจเย็น
ไปก่อน
วางมีดลงก่อนโยมที่อาจจะมาเหรอ
บอกให้หลีกไป
มันไม่ได้
หลีกไป
ไม่ได้โยมไม่ได้
หลีกไป
ไม่ได้โยมใจเย็นโยม อาตมาขอมันในวัดนะโยมนะ
กูบอกให้หลีก
ไม่เล็ก
ใครไม่หลีกกูยิงด้วยไอ้สัตว์ยิงก็ยิงเนี่ย
เอาแล้วครับเปิดหน้าดวลปืนกันแล้ว โอ้โห ตอนนี้เจ้าดาวตกอยู่
นรสิงห์
กำบังหน้าไม่มีกำบังเลยครับตอนนี้
นรสิงห์
เดี๋ยวเอาแล้วครับเอาอย่างดีครับได้หลวงตาเป็นกองกำบังเอาแล้วเฮ้ยว้า
ไอ้นรสิงห์ระวัง
เดี๋ยวแป๊บครับใจเย็นๆครับดูหลวงตาครับ
เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไงเป็นไรเปล่า
กูนั่งอยู่
มึงต้องไม่เป็นไรเฮ้ย
ดีดีดี
หลวงตา หลวงตา หลวงตา
เออ
หลวงตา
โอ้โห
ใครทำหลวงตา โอ้โห5-6 เม็ดตูนี่แม่งแม่นจัดเลยใครยิงหลวงตาบอกผม
พี่ผมว่าเปลี่ยนจากใส่บาตรนำกับข้าวไปถวายงานศพหลวงตาด้วย ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
หลวงตาไปกับผมลูกผู้ชาย10 ปีแก้แค้นยังไม่สายเว้ย
อ้าวท่านทางโน้นทางโน้นทางโน้น
ไอ้นรสิงห์มันด่ามึงอีกแล้วเนี่ย หลายรอบแล้วมึงอ่ะมันเลือดร้อนด้วย ไปไปไปไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวไม่ทันหมอ นั่นมันด่าพ่อมึงอีกแล้วนะ
หลายรอบ
มา ผมขอเป็นตัวแทนครับ เขามาใส่บาตร ผมเป็นตัวแทนครับ พอดีเลยโยมหลวงตาน่าจะต้องหยอดน้ำข้าวต้มเลย เริญพร ถาม เขาดูมีความสุขนะเนี่ยหลวงตาตาย นรสิงห์ไปแล้ว ตา เหลืออีกถ้วยนึงอะ เหลืออีกถ้วยนึงอะเขาลืมไว้ ถวายหลวงตาและจุดธูปหนึ่งดอกบอกหลวงตาด้วยนะ โชคดี น้องชายเหรอ
น้องชาย
เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
ฝากด้วยนะท่าน
พอทีโยม เราเนี่ยหยุดแล้ว แต่ท่านที่ยังไม่หยุด วางดาบลงเถอะ วางดาบลง แล้วหันมาถือศีล ศีลอันบริสุทธิ์ ชีวิตคนเรานะโยม มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป แต่คำพระเขาว่ากันไว้ พฤกษกพกาสร กรีบกุญชรอันปลดปลง ใช้ชีวิตตามใจชอบ